ผยสถานะก๊อต จิรายุค่ะ อินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มก๊อตพบว่าหนุ่มก๊อตนั้นได้ลบรูปภาพคู่โมเมนต์สวีทสวีทความทรงจำดีๆของพวกเขาได้หายไปหมดจากใน IG แล้ว ลูกตาล AF โดยได้โพสต์ภาพจากญี่ปุ่น ซึ่งมีหนุ่มก๊อตร่วมเฟรมอยู่ด้วยนั้น ลูกตาล รุจนา เธอนั้นเคยเป็นอดีตแฟนสาวของเคนวง ZEAL นั่นเองค่ะ ก่อนที่ทั้งคู่จะจบรัก 3 ปี ลูกตาลรุจนาโด่งดังมาจากการประกวด AF รุ่นที่ 2 และในตอนนี้เธอได้ผันตัวเองมาเป็นพิธีกรจัดรายการ ล่าสุดลูกตาล AF2 ได้เปิดใจว่าเธอนั้นไปกับแก๊งของพี่จุ๊บวุฒินันท์ค่าย Music Move เพื่อเชียร์พี่ๆ ETC กับพี่แหนมรณเดช โชว์เล่นงานในไทยเฟสติวัล ขณะที่พระเอกหนุ่มนั้นออกบูธขายอาหารที่งานและสนิทสนมกับแหนมรณเดช เลยมีโอกาสแวะมาหากินข้าวเป็นเพื่อน hang out ด้วยกันเท่านั้นค่ะ